ค้นพบร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับทุกคนไก่ทอดก็ยังอร่อยน้ำชาฟรีครบเลยกับฮวงข้าวมันไก่บางใหญ่ซิตี้อยู่ในซอยเมนเลย อย่าให้ร้านต้องเงียบเหงานะครับทุกคนราคาดี น้ำชาก็ทีเด็ดหายากแล้วที่มีน้ำชาฟรีให้เรากินแบบนี้ คุณป้าและอาม่าทำกันน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพอมาเสิร์ฟแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเขาจะเสิร์ฟแยกกันแบบนี้เลยนะ ตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเขาก็อร่อยนะ แต่ที่เด็ดคือนี่แหละ ไก่ที่มันมีความจุ้ยบวกน้ำราดครับทุกคนบอกเลยว่าเด็ดมากนะและราคานี่คือดีสุดๆเลยนะครับ ไก่ทอดที่นี่ก็อร่อยนะ พอสั่งผสมเขาจะแยกน้ำมาให้นะ ผมว่าเขาใส่ใจมากเลยนะครับผมจะกินกับน้ำจิ้มเนี่ยก็อร่อยนะครับ แต่กินอีกแบบที่นิยมก็คือเอาน้ำราดเนี่ยมาราดเถอะขอร้องมันอร่อยจริงๆนะ มันน้ำเนี่ยน้ำอร่อยมากๆเลยอันเนี่ยคือแบบอยากจะซื้อกลับบ้านเลยนะไก่ฉ่ำมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดกับฮวงข้าวมันไก่บางใหญ่ซิตี้อยู่ในซอยเมนนะ ขอร้องมากินเถอะ